พี่น้องมุสลิมผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ ตามแนวทางของอัลอิสลามนั้น ได้ส่งเสริมเรื่องของ การแสวงหาความรู้ ครับ นั่นเป็นเพราะว่า คนทุกคนนั้น จะดำเนินชีวิตผิดพลาดในสิ่งที่ตัวเองไม่มีความรู้ในเรื่องนั้น ดังนั้นคำสอนของอิสลามเนี่ยจึงกำชับ เรื่องของการ ศึกษาแล้วก็แสวงหาเพื่อที่ให้ตัวเองนั้นได้รู้จริง ในสิ่งต่างๆหรือประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต และในเมื่อ ศาสนาอิสลามนั้นเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ก็จึงเป็นความจำเป็นที่มุสลิมจะต้องรู้จริงในเรื่องของศาสนาของเขา ไม่ใช่เป็นการรู้อย่างผิวเผินหรือว่าได้ยินได้ฟังเขาบอกว่าเขาเล่าว่าแล้วก็นำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาเป็นเรื่องของศาสนานะครับ ในการแสวงหาเพื่อให้ตนเองได้รู้นั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ กล่าวเอาไว้ในหะดีษบทหนึ่งที่ท่านได้กล่าวบอกว่า ตอละบุลอิลม์การศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเอง ฟารีดอตุนถือว่าเป็นเป็นฟัดดู เป็นฟัดดูก็คือเป็นเป็นหน้าที่หลัก อาลากุลลิมุสลิมินสำหรับคนมุสลิมทุกคน นั่นก็คือมุสลิมทุกคนจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ เป็นชายเป็นหญิง ก็จะต้องมีหน้าที่ ศึกษาให้ได้รู้ในสิ่งต่างๆโดยเฉพาะจริงๆในเรื่องของศาสนาครับ เพราะนั้นจากตรงนี้เนี่ยเราจึงได้มองว่าในระดับของการเรียนรู้ ก็จะแบ่งเป็นสองระดับ ระดับที่หนึ่งก็คือพื้นฐานที่เรียกว่าทุกคนจำเป็นต้องรู้ เพราะนั้นท่านมันจึงตรงกับที่ท่านนบีบอกว่าทุกคนนั่นแหละ ที่ใช้คำว่าอาลากุลลิมุสลิมิน มุสลิมทุกคน ต้องแสวงหาความรู้หรือศึกษาเพื่อให้ตัวเองได้รู้จริง นี่แสดงว่าเป็นระดับพื้นฐานที่ใครจะมาบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ครับ หรือเราจะเรียกอย่างหนึ่งก็คือเราเรียกว่าเป็นฟัดตัวเอง ฟัดตัวเองก็คือเป็นเรื่องฟัดตัวเป็นเรื่องข้อกำหนด เองก็คือที่ตัวตนของแต่ละคนต้องรู้ เราจะไปนึกเอาเองว่าลำพังเรานั้นเกิดมา เป็นมุสลิมแล้วเนี่ย เราก็คงจะรู้จะเข้าใจเรื่องราวในศาสนาของเรา ไปได้เองนะซึ่งเป็นความคิดที่ประมาทแล้วก็จะผิดพลาดนะครับเพราะว่า ถ้าไม่เรียนปุ๊บเราก็จะไม่รู้จริง เมื่อไม่รู้จริง เราก็จะไปยึดไปตาม ตามที่เขาบอกเขาเล่าหรือเราเห็นว่าเอออันนั้นน่าจะดีน่าจะถูกก็จะไม่มีหลักการที่แท้จริงมาเป็นการตรวจสอบรองรับนะครับ ดังนั้นเรื่องของฟัรดูอีนก็จึงเป็นสิ่งที่ที่มีความสำคัญนะครับอันประกอบด้วยอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้นะครับมุสลิมจะต้องรู้จักหลักศรัทธาของเขาว่ามีหลักศรัทธาอะไรบ้าง ต้องรู้จักหลักของศาสนาที่เราเรียกกันว่ารุกลอิมรุกลอิสลาม ต้องรู้นะครับจะบอกว่าไม่รู้จักในสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็จะทำให้ความเป็นมุสลิมของเรานั้นบกพร่องไปนะครับ และเราก็จะต้องรู้เรื่องของอิบาดะห์ ว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องทำโดยตัวหลัก ที่สำคัญที่สุดในเรื่องอิบาดะห์คือการละหมาด ที่จะต้องทำทุกวัน แต่การทำทุกวันนี้ไม่ใช่เป็นการทำที่ว่าขอให้ทำก็แล้วกัน ขอให้ทำก็แล้วกันแต่ว่าจะถูกจะผิด จะตรงเวลาหรือไม่ตรงฉันไม่สนใจ นะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย มันจะ กลายเป็นว่าทำโดยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ครับเหมือนอย่างที่เราเห็นหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยที่ในสังคมมุสลิมเอามาใช้อ้างกันเยอะนะครับเป็นเล่มสีเขียวๆชื่อว่าคุณค่าอามัล ซึ่งหลายๆมัสยิดก็มีเนี่ย นะครับแล้วก็ตั้งเกิดคำถามว่าทำไมหนังสือเล่มนี้มันไม่ดีเรื่อง พูดถึงคุณค่าอามัลก็คือคุณค่าของงานต่างๆที่เราได้ทำเนี่ย ถามถ้าถามผมผมจะตอบว่าหนังสือน่ะดี แต่คนที่จะเข้าใจในหนังสือแล้วเอาไปใช้เนี่ย ไม่รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่า เพราะอะไรครับเพราะคำว่าคุณค่าอามันที่อยู่ที่ตั้งแต่หน้าปกเลยเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปถึงในเล่มเนี่ย คุณค่าอามันอามันก็คืองานที่เราทำงานที่เราทำนี้จะเป็นงานที่ดีมีคุณค่า ก็จะต้องเป็นงานที่ถูกต้อง ถ้าทำแล้วผิดมันจะมีคุณค่าไหมครับ แต่ผู้ที่นำเอา เอาหนังสือเล่มนี้ไปใช้นะกลับบอกว่าทำไปเถอะขอให้ทำก็แล้วกัน ทำก็แล้วกันขอให้ทำก็แล้วกันจะทำถูกทำผิดทำตรงซุนนะไม่ตรงซุนนะหรืออย่างไรไม่ได้สนใจ และถามว่าถ้าทำแล้วไม่ตรงทำแล้วไม่ดีทำแล้วไม่ถูกเนี่ยมันจะเกิดคุณค่าตรงไหน นะครับเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เขาพูดถูก ถูกตรงไหนครับถูกตรงที่บอกว่า อามันต่างๆมันมีคุณค่าละหมาดก็มีคุณค่าถือศีลอดก็มีคุณค่าอาบน้ำละหมาดอะไรต่างๆอ่านกุรอานซิกรุลมีคุณค่าทั้งนั้นแต่ต้องทำให้ถูกครับ ไม่ใช่ซิกรุลลอฮ์ก็ทำไปเรื่อยก่อนกินข้าวก็ซิกรุลลอฮ์ก่อนกินบุญก็ซิกรุลลอฮ์หรือว่าอะไรไม่เป็นเวลาเวลาจนมั่วไปหมดจนไม่รู้ที่รู้ทางแล้วก็บอกว่ามีคุณค่าอย่างนี้ไม่ใช่ จะต้องมีที่มีการกำหนดให้ตรงโดยศาสนาซึ่งสิ่งเหล่านี้ จึงเป็นความจำเป็นที่ก่อนเราจะทำเนี่ยเราต้องศึกษาเพื่อให้ตัวเราเนี่ยเอาตัวรอดนะครับ นอกจากนี้เรื่องฟัรดูอีนหรือเรื่องพื้นฐานที่บอกว่าต้องรู้เนี่ยรู้อิบาดะห์รู้อีมานรู้หลักอิสลามแล้วเนี่ยก็ต้องรู้เรื่องฮาลาลฮารอม อันไหนมันถูกอันไหนมันผิดอันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้นะสิ่งต่างเหล่านี้นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นเป็นเรื่องที่นะ ใครที่รู้ตัวเองว่ายังไม่รู้ก็จะต้องศึกษาแล้ว ต้องศึกษาเพื่อให้ตัวเองได้รู้ในสิ่งเหล่านั้นเพราะเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นพื้นฐานต้องนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตจริงนะจะกินจะดื่มจะสวมใส่เสื้อผ้าสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีแนวทางว่าอย่างนี้ทำได้ไหมอย่างนี้ทำได้หรือเปล่าไม่ใช่เห็นว่าเขาทำกันเยอะเราก็ทำเขาเดี๋ยวนี้เขาอย่างนี้แหละเราก็อย่างนี้ด้วยนะครับจะต้องไม่ใช่ลักษณะอย่างนั้นนะแต่ต้องเป็นไปตามแนวทาง ของคำสอนของอิสลามซึ่งถามว่าจะรู้ได้ยังไงก็รู้จากตรงมาเรียนนี่แหละมาศึกษานะครับ ตรงเรียนและศึกษานี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ได้บอกไว้ในตอนหนึ่งของอัลกุรอานที่บอกว่าฟัสอะลูอะฮละซิกร อินกุนตุมลาตะละมูนนะ หากพวกท่านไม่รู้ในสิ่งใดเนี่ยก็ให้ถามถามผู้ที่เขารู้ นั่นคือเจตนาเป้าหมายของการเรียนรู้ว่าการเรียนรู้นั้นไม่จำเป็นต้องอยู่ในโรงเรียนก็ได้ แต่ว่าสิ่งใดที่เราไม่รู้เราก็สอบแสวงหาด้วยการถามผู้ที่มีความรู้จริงในเรื่องต่างๆถามผู้ที่รู้ในเรื่องนั้นๆเป็นหลักนะครับ แต่พอเรามาดูเรื่องของการถามปรากฏว่าทุกวันนี้ได้เบี่ยงเบนเป้าหมายไป นะ ไม่ใช่ถามเพื่ออยากรู้หรือเพื่อปฏิบัติ แต่เป็นการถามเพื่อที่จะ ก่อให้เกิดฟิตนะห์คนนี้เขาจะว่ายังไงถามคนนี้เสร็จไปถามคนนู้นอีกว่าคนนู้นเขาจะพูดยังไงจะตรงกันไหม หรือบางทีก็เป็นการถามที่ เรื่องยังไม่เกิดเอามานั่งสมมุติ ถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะและถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้ล่ะถ้าถ้าทั้งอย่างนั้นทั้งหมดแต่ยังไม่ได้เกิดแต่มานั่งสมมุตินะครับมานั่งสมมุติ แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่สมมุติน่ะมันจะเกิดวันไหน ก็อย่างนี้แสดงว่าการถามนั้นถึงได้คำตอบไปก็ยังไม่เกิดประโยชน์เพราะไม่ใช่เป็นการถามเพื่อที่จะนำไปสู่การปฏิบัตินั่นเองนะครับ นี่คือระดับที่หนึ่งของการเรียนรู้ที่เราเรียกกันว่าฟัรดูอีนที่ถือว่าทุกคน จำเป็นต้องรู้เพื่ออะไรเพื่อ เอาตัวเองให้รอดให้รู้ถูกรู้ผิดรู้ว่าศาสนาเป็นอย่างไรนะครับ ระดับที่สองคือระดับที่สูงขึ้นอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในอัลกุรอาน พออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานบอกว่า วะมากานัลมุอ์มินูนะลิยัมฟิรูกาฟะ ไม่ไม่ไม่เป็นการสมควรที่คนมุมินทั้งหมดทุกคนนะมุ่งหน้าออกไปสู้รบกันทั้งหมดเลย ไม่จำเป็นจะต้องไปทุกคนในการญิฮาดในการออกไปสู้รบกับศัตรูเนี่ย ซึ่งในหลักของการญิฮาดนี้ก็แน่นอนถ้าเราไปดูในฟิก ในฟิกจะบอกว่าเฉพาะ บางส่วนที่จำเป็นไปได้ไป ถ้าเป็นเด็กๆเป็นเยาวชนต้องขออนุญาตพ่อแม่ ต้องมีการอนุญาตเหมือนอย่างเราจะพบว่าในหะดีษท่านนบีใช่ไหมเด็กหนุ่มที่อยากจะไปรบร่วมกับบรรดาซอฮาบะห์ก็ต้องมาถามท่านนบีมาขออนุญาตท่านนบีถามว่าพ่อแม่อยู่เปล่า พ่อแม่อนุญาตหรือเปล่านี่อันนี้อย่างแนวทางที่ท่านนบีได้บอกนะครับ ไม่ใช่อย่างที่ทุกวันนี้ว่าจะไปไหนก็ไปนะพ่อแม่ไม่ต้องสนใจไม่ต้องถามใครไม่ต้องบอกกล่าว อันนั้นคือไม่ตรงตามสุนนะท่านนบีอัลเลาะห์ได้บอกว่าไม่ใช่เป็นการสมควรที่มุมินทั้งหมดเราจะต้องออกไปสู้รบกันซะทั้งหมด แต่ก็ไม่ใช่ไม่มีใครไปเลยนะ ก็มีบางส่วนไปและบางส่วนเหลืออยู่นะครับ ฟะเลาลานะฟะรอมินกุลลิฟิรกอตินมินฮุมตออิฟะตุนลิยะตะฟักกะฮูฟิดดีน อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าพอไม่บอกว่าไม่ต้องไปสู้รบทั้งหมดให้มีไปบางส่วนและที่เหลืออยู่และทำไมส่วนที่เหลืออยู่เนี่ย จึงไม่มีบาง บางคนหรือ หรือบางกลุ่ม ที่ออกไปแสวงหาความรู้เพื่อจะได้รู้ได้เข้าใจในเรื่องศาสนา วะลิยุนเดรูเกามะฮุมอิดารอญะอูอิลัยฮิม คนที่ออกไปเรียนตรงนี้จะได้กลับมาตักเตือนมาบอกมาชี้แจงในกลุ่มชนของเขาและอันละฮุยะดารูนเพื่อที่ว่าจะได้มีการตักเตือนกันให้ระวังจากเรื่องต่างๆที่มันจะผิดๆตรงนี้เป็นอีกระดับหนึ่งของการเรียนรู้แล้ว ระดับที่หนึ่งท่านนบีพูดว่าทุกคนนั่นคือฟัรดูอีน ทุกคนต้องรู้เรื่องศาสนาตัวเองเพื่อเอาตัวให้รอดในการดำเนินชีวิตในสังคมว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิด อะไรเป็นอิบาดะห์หลักที่ต้องทำทำแล้วต้องทำให้ถูกนั่นพื้นฐาน อย่างน้อยที่สุดตรงนี้ต้องทำต้องรู้ ส่วน อีกบางคน อาจจะต้องยกระดับขึ้นแล้ว เพื่อสังคม ออกไปเพื่อศึกษาเรียนรู้จนถึงขั้น รู้ถึงขั้นนี้ชี้นำได้สอนได้บอกกล่าวตักเตือนคนอื่นได้ อัลเลาะห์จึงบอกว่าต้องมีแต่ละกลุ่มเนี่ย แต่ละกลุ่มแต่ละชุมชนแต่ละบ้านแต่ละอะไรเนี่ยจะต้องมี ตัวแทนที่ไปศึกษา ไปรู้เรื่องศาสนาให้เข้าใจเรื่องศาสนาแล้วก็กลับมาสู่ ชุมชนของตัวเองหรือบ้านของตัวเองแล้วก็มาตักเตือนมาสอนมาบอกมากล่าว นี่เป็นอีกระดับหนึ่งคือระดับไม่ใช่รู้เพื่อเอาตัวรอดฉันตายแล้วสวรรค์เป็นของฉันตัวฉันคนเดียวตัวรอดไปแต่ต้องกลับมาช่วยเหลือคนอื่นด้วยช่วยเหลือสังคมด้วยด้วยการตักเตือนแล้วก็สั่งสอน คนที่จะเตือนจะสอนได้แสดงว่าต้องรู้และก็เข้าใจ นะไม่ใช่แค่เอาตัวรอดว่าฉันรู้ถูกรู้ผิดตัวฉันไปรอดคนเดียวแต่ต้องกลับมาเตือนเพื่อที่จะได้นะเพื่อให้ได้สังคมที่ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นสองระดับแล้วถามว่าวันนี้ เราอยู่ระดับไหน นะตัวเราอยู่ระดับไหนลูกเราหลานเราอยู่ระดับไหน เรากำลังเห็นว่าสังคมนั้นไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจเรื่องการเรียนรู้เรื่องศาสนา นะครับ เพราะอะไรเพราะเรามุ่งมุ่งว่าสังคมเศรษฐกิจการใช้ชีวิตมันลำบากนะก็จะมุ่งแต่เรื่องที่จะให้มันรอดในเรื่องดุนยานี่แหละ นะจนทำให้เรามองว่าเรื่องศาสนาเป็นเรื่องรอง นะครับ มุ่งศาสนาเป็นเรื่องรองที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เรียนศาสนาอย่างเดียวนะครับแต่เราต้องเรื่องศาสนาเป็นเรื่องหลัก และอยากจะเรียนอย่างอื่นเรียนได้อยากจะรู้อย่างอื่นรู้ได้ แต่ถ้าเรียนรู้อย่างอื่น แล้วไม่มีศาสนาเราจะเห็น เห็นถึงความไม่เป็นคนดีในสังคม นะเพราะคนไม่มีหลักศาสนานะครับเราจะเห็นว่า ถึงแม้จะปริญญาตรีถึงแม้จะด็อกเตอร์ถึงแม้จะเป็นถึงนักการเมืองเป็นถึงรัฐมนตรีแต่พอเราไม่มีหลักศาสนาเนี่ยพร้อมที่จะทำผิดได้ทุกเมื่อ นะครับ ดังนั้นเรื่องของการศึกษาเรื่องศาสนาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น จำเป็นที่เราจะต้องเอาเป็นหลักไว้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราจะ ศึกษาด้านอื่นมีความรู้ด้านอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่นี่เรากลับไปเอาว่าเอาด้านอื่นมาก่อนและศาสนาเอาไว้ที่หลัง ผลก็คือ เรื่องศาสนานี่แหละเป็นเรื่องที่เราจะต้องกลับไปพบกับพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อสอบสวนว่ามันถูกหรือมันผิดนะครับ ดังนั้น เราควรที่จะได้เร่งนะ หลายคนเป็นห่วงเป็นห่วงว่าลูกหลานที่เติบโตขึ้นมา ถ้าไม่ได้เรียนในเรื่องของวิชาชีพหรือทางทางโลกทางสามัญเนี่ยจะไปไม่รอดเดี๋ยวไม่มีงานทำเดี๋ยวอย่างโน้นเดี๋ยวอย่างนี้นะครับแต่ไม่เคยห่วงว่า แล้วถ้าหากว่าไม่เป็นคนดีไม่เป็นมุสลิมที่ดีแล้วจะต้องไปตกนรกไปถูกอัลเลาะห์ลงโทษ ไม่ได้ห่วงตรงนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมุ่งเดินทางอื่นเดินได้อยากจะเรียนทางอื่นเรียนได้แต่จะต้องให้ความรู้เรื่องศาสนาด้วย ให้ความรู้ศาสนาควบคู่ไปด้วยเหมือนอย่างที่เราเห็นภาพว่านะหมอในประเทศอาหรับเนี่ยเป็นหมอใช่ว่าเรียนหมอมานะแต่ระหว่างนั่ง รอคนไข้จะตรวจหรือรอจะทำงานเนี่ยอ่านกุรอาน นะรู้ถูกผิดรู้ฮาลาลฮารอม นั่นอย่างนั้นนะครับเห็นคนทำงานจะเป็นคนก่อสร้างนะแต่เมื่อถึงเวลาได้ยินอาจารย์ ต้องวางแล้วก็ละหมาด นี่มีศาสนานะแม้แต่เป็นพ่อค้าชั่งกิโลขายอินทผลัม กลัวจะกิโลจะขาด กลัวจะ นะ ฮาลาลหรือเปล่าฮารอมหรือเปล่านี่อย่างนี้คนมีศาสนาและทำอาชีพอะไรก็ทำนะครับดังนั้นวันนี้ถ้าถ้าเราห่วงนะห่วงที่จะเรียนด้านอื่น เราก็จะต้องให้ความรู้ศาสนานอกระบบก็คือที่บ้าน เมื่อไม่ส่งมาโรงเรียนก็ต้องสอนที่บ้านทำยังไงก็ตามต้องให้รู้ศาสนา นะแต่ถ้าคิดว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยคงไม่มีใครสอนนะเพราะพ่อแม่ก็อาจจะ มีความรู้น้อยในเรื่องศาสนาไม่สามารถที่จะอธิบายหรือจะสอนให้ลูกหลานเข้าใจได้เนี่ยโรงเรียนศาสนาก็เป็นอีกที่หนึ่งที่รองรับอยู่ นะครับโรงเรียนสอนศาสนาก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ว่าถ้าหากท่านสอนที่บ้านไม่ได้ นะก็ส่งมาที่โรงเรียน นะแต่ ถ้าสอนที่บ้านได้ ก็สอน นะ จะเรียนที่ไหนไม่เป็นไรแต่ให้รู้ศาสนาให้อยู่ในสังคมอย่างคนมีศาสนาอย่างเป็นมุสลิมที่ดีนะครับถ้ารู้ว่าทำหน้าที่นี้ไม่ได้อย่ากักเอาไว้ นะฉันก็สอนไม่ได้นะและฉันก็ดึงไว้ด้วยไม่ให้ใครมาสอนด้วยนะและฉันก็ไม่ส่งไปไหนด้วยไม่ให้รู้ไม่ให้รู้ด้วยถ้าอย่างเนี้ยเติบโตมาโดยไม่รู้อะไรเนี่ยเราไม่ห่วงเลยครับ ไม่ห่วงว่าแล้วเวลากลับไปพบกันเราจะเป็นยังไงนะแล้วเวลาเข้าเมืองไปแล้วเนี่ยนะไปแต่งตัวยังไงไปพูดจาแบบไหนไปกินอะไร นะถ้าไม่มีหลักศาสนาเนี่ยลับตาเราไปเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดนะเพราะสิ่งที่เราเห็นเป็นข่าวคราวในสังคมเนี่ยวิถีชีวิตของคนทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะนะ นะแล้วก็มันพร้อมที่จะทำผิดได้ตลอด เราก็ได้แต่หวังว่าอะไรเนี่ยจะมาช่วยก็ศาสนานี่แหละที่เราบอก นะถ้าคนยึดมั่นในศาสนานี่แหละถึงจะไปรอดนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะได้ฝากย้ำท่านพี่น้องว่า ยังไงยังไงระดับหนึ่งที่ท่านนบีบอกว่าทุกคนต้องเรียนก็ต้องเรียนนะถ้าเราไม่ส่งให้คนอื่นสอนเราต้องสอนเองทำหน้าที่ตรงนี้เลยนะถ้าคิดว่าเราสอนไม่ได้ ก็ต้องส่งละให้ครูสอนนะเรียนเรียนฟัดดูอีเรียนกุรอานเรียนโรงเรียนศาสนาเรียนอะไรก็ต้องส่งตามระดับตามวัยนะครับเอาเด็กเล็กเรียนกุรอานเด็กโตขึ้นมาเรียนฟัดดูอีโตขึ้นไปเรียนโรงเรียนสอนศาสนาอะไรก็ก็ต้องเอาแต่ถ้าคิดว่าเรียนอย่างอื่นก็ต้องสอนศาสนาที่บ้านด้วย นะทำยังไงก็ตามต้องให้ต้องให้รู้เรื่องศาสนาให้ได้นะครับ และถ้าคิดว่าจะมองการไกลไปถึง อนาคตว่า เราจะทำเพื่อสังคมด้วย ไม่ใช่เพื่อเอาตัวรอดไปนรกเพียงเราเพื่อสังคมด้วยก็เรียนให้ถึงระดับที่ สามารถกลับมาชี้แนะชี้นำบอกกล่าว กับ คนในบ้านหรือในชุมชนในในครอบครัวในสังคมได้เนี่ยอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ทำประโยชน์เสริมขึ้นไปวิชาความรู้ต่างๆนี้นะครับท่านนบีได้บอกแล้วว่า คนหนึ่งคนใดตายลงสามอย่างไม่จบที่จะได้ผลบุญตลอดไป นะไอ้เงินที่เราดิ้นรนขนขวายกอบโกยสะสมกันทุกวันเนี่ยตายปุ๊บเปลี่ยนสภาพเป็นมรดกคือเป็นของคนอื่นไม่ใช่ของเรา นะท่านนบีบอกสามอย่างหนึ่งซอดาเกาะห์ญาริยะห์ที่เราทำวันนี้ ผลบุญดำเนินอยู่เป็นของเราถึงเราจะลงหลุมไปแล้วเป็นของเราอยู่ ยังดำเนินผลบุญไปเรื่อยๆสองวิชาความรู้ที่มันเกิดประโยชน์ วิชาความรู้ที่เราเรียนเรียนแล้วก็เอาตัวมาทำ ทำเสร็จสอนคนอื่นต่อ คนได้ละหมาดเป็นได้อ่านกุรอานเป็นเพราะเราได้รู้ได้เข้าใจศาสนาสักข้อหนึ่งเพราะเราเขาทำถูกเราได้ผลบุญ นะครับแล้วก็ประการที่สามลูกที่สอนแหละลูกที่เราอบรมนี่แหละที่เราสอนนี่แหละแล้วก็เป็นคนดี แล้วลูกนั้นยกมือขอดุอาให้เราเราก็จะได้ได้รับภาคผลนั้นๆนะแต่ถ้าลูกของเราวันนี้ไม่ได้ละหมาดก็ไม่ได้ยกมือขอดุอาแถมยังทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านตลอด แล้วถามว่าเราที่เป็นพ่อแม่เนี่ยไอ้ลูกไอ้เด็กคนนี้ที่ทำความเดือดร้อนเนี่ย มันเป็นเลือดของใครหยดมาจากไหนมันเป็นเนื้อของใครมันเป็นเซลล์ของใครก็มาจากพ่อแม่เพราะพ่อแม่มีส่วน จะไปบอกช่างหัวฉันไม่สนใจไม่ใช่นะการดูแลอบรมจึงเป็นสิ่งที่อิสลามบอกว่าต้องให้ความสำคัญ นะกูอัมฟุสกุมวะอะลีกุมนารอ เอาตัวเองให้รอดเอาครอบครัวให้พ้นด้วยอะไรครับ ไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่ด้วยเงิน ไม่ใช่ด้วยอะไรด้วยศาสนาที่เราจะต้องเรียนรู้นี่แหละแล้วก็มาใช้นะครับก็ขอฝากย้ำถึงความสำคัญในการศึกษาเรียนรู้เรื่องศาสนากับท่านพี่น้องด้วยนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอัลลซีลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม